สัมภาษณ์พิเศษกับส่องใต้นิวส์ ผู้บริหารคนรุ่นใหม่ คุณพีรพัฒน์ รัชกิจประการ กับแนวคิดที่จะมาปลุกเมืองสตูลที่หลับไหล ให้เศรษฐกิจสตูลกลับมาคึกคัก เปลี่ยนโฉมตลาดโต้รุ่งเมืองสตูลด้วยงบประมาณ สิบ ล้านบาท สู่ตลาดแลจันทร์ ศูนย์อาหารครบจบในที่เดียว
ผมนะครับก็เป็น เป็นคนสตูลที่ไปเรียนที่สิงคโปร์ตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็ผมเนี่ยก็จบจากคณะสถาปัตย์มา พอกลับมาประเทศไทยเนี่ยผมก็เลยอยากจะทำโปรเจกต์ที่ ผมได้ใช้ความสามารถที่ผมเรียนรู้มาในเรื่องของการดีไซน์พอหลังจากโควิดเนี่ย เราเศรษฐกิจของสตูลเนี่ยก็เห็นได้ชัดว่ามันมันแย่ลงไปเยอะนะแล้วก็ผมก็เชื่อว่าหลายท่านคงคงรู้ว่าคือคนสตูลจะบ่นเรื่องเรื่องว่าคนสตูลในเมืองสตูลเนี่ยค่อนข้างเงียบแล้วก็ไม่ไม่ค่อยมีสีสันไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วผมก็คุยกับพ่อว่าเออเนี่ยเราเราทำอะไรได้บ้าง
อืม
นะครับเพราะว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยเวลาเพื่อนๆจากต่างประเทศมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
เวลาพวกญาติๆจากต่างจังหวัดมามาสตูลมาถามผมว่า
อืม
ตอนกลางคืนไปเที่ยวที่ไหนได้มั่งผมก็ไม่รู้จะตอบยังไง
อืม
แล้วในฐานะที่เป็นคนสตูลเองผมก็
ค่ะ
รู้สึกอายนะครับ
<laughs> ค่ะ
มันก็เลยผมก็เลยคิดว่าการที่โปรเจกต์ตลาดแลจันทร์เนี่ยเกิดขึ้นมันจะตอบสนองความต้องการของคนสตูลได้ดีนะครับให้เมืองมันมีสีสันมากขึ้นให้มันมีความคึกคักคึกคักมากขึ้นครับ
อืม อืมค่ะ รูปแบบของตลาดแลจันทร์นี่เป็นตลาดแบบไหนคะแล้วเอ่อ เราวางคอนเซ็ปต์ของตลาดไว้ว่ายังไง
ครับก็ตลาดแลจันทร์จะเป็นตลาดกลางคืนนะครับเป็นตลาดกลางคืนแล้วก็จะเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงสี่ทุ่ม
อืม อื
นะครับ
ม
ส่วนตัวตลาดเองเนี่ยก็ ก่อนก่อนหน้านี้มันก็เป็นตลาดโต้รุ่งใช่ไหมครับตลาดโต้รุ่งเองก็มี
อืม ค่ะ
มีพ่อค้าแม่ค้าอยู่แล้วอยู่ประมาณเจ็ดสิบล็อก นะครับแล้วก็โจทย์หลักๆของผมเนี่ยตอนที่ผมออกแบบตลาดมาก็คือผมก็คิดว่าถ้ามีพ่อค้าแม่ค้ามากขึ้น
ค่ะ อืม
ผมก็ต้องหาลูกค้ามาให้มากขึ้นเช่นกัน ผมก็เลยมองว่าปัจจุบันนี้คนที่มาเดินโต้รุ่งใช่ไหมครับก็จะเป็น
ค่ะ
จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่มาซื้ออาหารแล้วก็กลับบ้านไปซะส่วนใหญ่นะครับ เป็นกลุ่มลูกค้าที่ take away นะครับ
อืม
แบบให้พวก ไลน์ แมน อะไรมาซื้ออะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับผมก็เลยคิดว่า
ค่ะค่ะ
ถ้าผมจะหาลูกค้าเพิ่มเนี่ยผมก็ต้อง เข้าใจก่อนว่าคนสตูลชอบแบบไหน นะครับแล้วก็คนสตูลเนี่ย
อืม
ก็ผมก็คนสตูลผมก็เข้าใจดีว่าเวลากลางคืนเขาชอบไปนั่งร้านน้ำชากัน
ค่ะ อืม
ผมก็เลยคิดว่าตอนที่จะดีไซน์ตลาดออกมาใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันต้องมีโซนนั่งชิลครับให้คนมานั่งทานอาหารกันนะครับแล้วก็มันจะเป็นที่โล่งๆให้มันดูดูพระจันทร์กันดูดาวกันอะไรประมาณนี้ครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยครับมันก็จะมีโซนหลักๆอีกอยู่อีกสองโซนนะครับจะเป็นโซน
อืม อืม ค่ะ
ลานจัดกิจกรรมนะครับ แล้วก็จะเป็นโซนแบบพวก ของตกแต่งสวยงามเป็นต้นไม้เล่นแสงสีไฟเป็นจุดเช็คอินนะครับเพราะผมคิดว่า ไอ้ลานจัดกิจกรรมเนี่ย มันก็จะทำให้เมืองเรามีสีสันมากขึ้นใช่ไหมครับ ถ้าถ้าถ้าคนมีพื้นที่จัดงาน ไม่ว่ากลุ่มไหนก็ตามนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเล็กๆ กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือที่ผมคิดเอาไว้นะหลักๆก็คืออยากให้ไอ้ที่จัดกิจกรรมตรงนี้
ค่ะ
มาจัดกิจกรรมได้ฟรี
สิ่งที่เรามุ่งหวังที่สิ่งที่เราอยากจะเห็นจากการที่แบบทำตลาดในครั้งนี้
หลักๆนะครับผมหวังว่าการที่ผมมาทำโปรเจกต์แลจันทร์ทำตลาดครั้งนี้เนี่ยมันจะช่วยให้เศรษฐกิจของสตูลดีขึ้น
อืม
นะครับ หลักๆก็คืออย่างน้อยถ้าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมีลูกค้ามาเดินตลาดเยอะๆตลาดติดเนี่ยชีวิตของพ่อค้าแม่ค้าก็จะสบายไปขึ้นเยอะนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยผมก็มองว่าถ้าตลาดมันสำเร็จจริงๆ มันก็จะไม่ใช่ตลาดอย่างเดียวที่จะได้รับผลประโยชน์ตรงนี้
อืม
เพราะว่าถ้านักท่องเที่ยวจากต่างประเทศจากต่างจังหวัดมาที่ตลาดใช่ไหมครับ พวกทำกิจการกิจการอย่างอื่นอย่างเช่นโรงแรมอะไรอย่างนี้ก็ก็
ค่ะ
มีผลพลอยได้ไปด้วย
อืม
นะครับ ผมก็อยากจะขอฝากพ่อแม่พี่น้องชาวสตูลทุกคนนะครับว่า เราเนี่ยก็คนสตูลเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าอยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวสตูลมาช่วยสนับสนุน เพราะถ้าเราไม่สนับสนุนสนับสนุนนั่นเองเนี่ย
อืม
ก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าใครจะมาแล้ว <laughs> นะครับ
ส่องใต้นิวส์รายงาน